สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาปักชำต้นโหระพากันค่ะ นี่ อันนี้คือโหระพาที่เมย์ได้ทำการปักชำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือติดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ สังเกตที่รากนะคะ นี่ เมย์ชำใส่กระถางไว้ทั้งหมดสองต้นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปักชำกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนแรกนะคะ เมย์ก็จะไปเด็ดนะคะ เอากิ่งนะคะ ต้นโหระพานะคะ นี่ จากนั้นนะคะ เมย์ก็จะใช้กรรไกรตัดไม้นะคะ หรือว่ากรรไกรตัดกิ่งไม้นั่นเองนะคะ หรือว่าเพื่อนๆไม่มีเพื่อนๆก็สามารถใช้กรรไกรที่บ้านเรามีก็ได้นะคะ นี่เมย์ก็จะตัดออกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมย์ก็จะทำการปักชำลงไปในกระถางที่เมย์เตรียมดินไว้นั่นเองนะคะ นี่นะคะ โดยการที่เมย์จะเอาไม้นะคะ จิ้มเป็นรูนะคะ แล้วก็ทำการปักชำแบบนี้นะคะ กดให้แน่นนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ กดให้แน่นๆเลยแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาทำต้นที่สองกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเพื่อนๆสามารถชำใส่ถุงพลาสติกธรรมดาก็ได้นะคะ ถุงแกงบ้านเราธรรมดาก็ได้เอาดินใส่นะคะ ก็ชำแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ สองต้นนะคะ ที่เมย์ได้ทำการโชว์ไว้หน้าคลิปนะคะ นี่ อันนี้คือต้นที่เมย์ได้ทำการชำสำเร็จแล้วนะคะ ก็คือต้นที่เมย์ได้พาเพื่อนๆนะคะ ปักชำเมื่อกี้นั่นเองนะคะ เมย์ก็เก็บรวบรวมนะคะ คือว่าเราก็จะถ่ายเก็บไว้นะคะ พอมันติดแล้วมีผลสำฤทธิ์แล้วเมย์ก็จะเอามาให้เพื่อนๆชมแบบนี้นั่นเองนะคะ อันนี้คือต้นที่เราได้ทำเมื่อต้นคลิปนะคะ นี่ค่ะรากเต็มเลยนะคะ เพื่อนๆชำแล้วสามารถเอาไปเก็บไว้ในร่มนะคะ ที่แสงรำไรนะคะ รดน้ำเช้าเย็นนะคะ ก็จะได้ต้นโหระพาแบบนี้นั่นเองนะคะ นี่เพื่อนๆก็สามารถย้ายเข้าไปใส่กระถางที่ใหญ่กว่านี้นะคะ ถ้าจะให้ดีต้องเพื่อนๆต้องเด็ดยอดมันด้วยนะคะ เพื่อจะให้ต้นโหระพาของเราต้นเตี้ยแล้วก็แตกพุ่มกิ่งก้านใบเยอะขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดติดตามนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้การทำคลิปใหม่ๆของเมย์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ